อ้าวบาทนี่ จริงจริง
ฟัน ฟันให้แล้วบัดนี้
ฟันท่งเลยติลูก
<laughs> ฟัน
ไหนไหนไอ้เลข
ฟันท่งเลยติ
เลขที่ข้าวปั้นเห็นอยู่
ฟันธงให้แล้ว
โอ้
ออกออกเป็น
ออกเลยบ่
ออกออกว่า
ออก
ไม่เอาเดี๋ยว
สั้นฟันท่ง
พ่อไปได้อยู่บ่
ไม่เราจะบอกให้ไป
อ้าว
ตรงที่มันนี่เอ่ออันที่เขามักเจอนะ
ห้องใด
ที่มันคล้ายๆกระทง
ฮะ
ที่มันคล้ายๆมีกระทง
คล้ายๆมีกระทง
แม่คล้ายๆกระทงตรงนั้นเป็น เอ่อบักคันเบง
อ๋อคันเบง
โอ้มี
อืม
โอ้ยรู้จักฮอดคันเบง
ขันบักเบง โอ้บักหลาคือหูจักว่ะ
อ๋อที่เขาไปซื้ออยู่คันเบงอยู่กะ
แม่น
เอ้าบ้านเก่าบักหลา
แม่น แม่นไปทางนี้บ่
มาถ้าตรงไปเรื่อยๆมันก็จะเห็นมีแต่ร้านคันเบง
มีแต่ร้านคันเบง
อืมตรงไปตรง้ไปเรื่อยๆนะ
โอ บ่แม่นคำสนดบ่แอดกา
ใช่คำชะโนดไหม
อืม
อืมมีขันเบงบ่ลูก
มันคล้ายๆคำชะโนดแหละ
มีช้างไหม
อืมไม่มี มีช้างไหมว่าตอนที่เราไปเมื่อวานไปหาว่าใคร น่าจะไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
มันมันเป็นแบบไหน
มันมีกระทงที่มีสีเคาะนั่นไหม
อ๋อเครื่องห่มที่เคาะ
แต่ที่มันเป็นเคาะเคาะนั่นไหมตอนแดดเราก็เอาไปได้แล้วเอาไปขึ้นเนี่ย
อ๋อรู้จักแล้ว
อยู่เมืองแด
อยู่นู่นอยู่ดอนกอยนู่น
แมน
ทำ
ไม่มีดอกก่อน
แล้วทำยังไงแล้วจะได้หวยปู่ไข่ ฮะ
ยาเย็ด
ทำยังไงได้ปู่ไข่
ปูไข่ให้เลขบ่
ฮะ ทำยังไง แล้วปู่ไข่มาไหมเนี่ยปู่ไข่มาอยู่ด้วยไหม
ไม่
ไปแล้วบ่
อืมไปไม่ต้องไปกลับขึ้นมา
ปาดไปไม่ได้กลับขึ้นมา
ปูไข่ไปไสลูก
อืม
ปูไข่ไปไหนทำไมมาไม่เจอเลย
เราเราเรียกยังไงปู่ไข่จะมาได้
อืม
อืมก็ต้องเอ่อ เอ่อ เฮ็ดแม่มัน อยู่ในเฮียนเฮา
เฮ็ดแม่มัน
แม่น ทำหุ่นแม่มันมันก็จะมา มามันไปหาแม่มัน
อ๋อเฮ็ดหุ่นแม่มัน
อืม
เฮ็ดหุ่นแม่ปู่ไข่
แม่น
ค่อยสิมา
แม่น
ปาดคือสิมีหลายแนวแท้เนาะบัดนี้เนาะเทิง ปู่พญานาคเทิงแม่ปู่ไข่แท้เนาะบัดนี้
ปูไข่นี่ผู้ใดล่ะแอดกา
แล้ว ปู่ไข่ เป็นไอ้ไอ้ไข่ไหมครับ
โอ้เพิ่นเอิ้น
ครับเพิ่นสิเอิ้นแต่ปู่ไข่ แล้ว แล้วเรียกปู่ไข่มาให้ถูกสามตัวได้ไหมจะทำให้
ใช่
ได้ไหมล่ะ
ก็หนักเลย
ต้องถามปู่ไข่ถ้าอยากได้นะ ให้ถูกสามตัวได้ไหม
ถามปู่ไข่ได้บ่
ได้ใช่ปะ
อืม
จะ จะ จะทำยังไง ขอ จะขอจะบอกหรือจะเขียน
เขียน
เขียนใช่ไหม เป็นอะไร เป็นเลขอะไร
ศูนย์หนึ่งเก้า
นี่นี่เอา เอา
ฮะ
ปู่ให้เขียนไหม
จะเขียนเหรอ
เขียนใส่นี่เลย
อืม
หรือบอกเหรอ
เขียน
เขียนเอา
เอาเขียนเขียน เอาสั่นเขียน
โอ้ปู่ไข่ให้เขียนเอาสั่น
อันนี้ปู่ไข่บอก ออก ออกเลขอะไรเนี่ย
อ่าไม่คอยเขียนเอง
เอาเขียน เอาเขียนเองสั่น
โอ้เพิ่นสิเขียนเอง เอาหนีกันเฮาให้เพิ่นเขียนเอง
มันกินมันหลับ
ปู่ไข่เขียนเอาสั่น
เออมันอยากไปแล้ว
เอาตัวใหญ่ๆนะ
ผิดทางหรือเปล่า
อืม ผิดทางแท้ๆแล้ว ผิดทางมันก็ออกคือเก่าหั่น
เขียนผิดทางเลยจ้ะมาสุเทียบ่ให้จักเทียเลย
ห้า หนึ่งศูนย์ห้า
นี่แม่นบ่
มันบ่แม่น
อืม
เลขอะไรออกตอนไหนเนี่ย
ตอนเย็น
ออกตอนเย็น
โอ้ตอนเที่ยงกัน
มันให้ออก ให้ออกรัฐบาลไทยได้ไหม ถามปู่ไข่ให้หน่อย
อืม
โอ้เอาเอารัตเอาลอตเตอรี่
ฮะ
อยากได้ลอตเตอรี่นะ
อืม
คือว่าใส่หัวดึกๆ อยากได้ลอตเตอรี่นะแหม
ก็เอาลอตเตอรี่เอาก็ได้
จะไป มัน มันออกไหมล่ะ ถ้าซื้อลอตเตอรี่
โอ้
ออกใช่ไหม
โอ้เพิ่นอยากบอกเด้มื้อนี้ปู่ก็ว่าอยู่ว่าเอานำบักหลามื้อนี้ทุเที่ยบ่ค่อยออกกล้องเนาะแอดการ์เนาะ
นี่ใช่ไหม พ่อเขียนถูกไหมเนี่ย แบบเนี้ย ตัวเดียวกันไหม ถูกใช่ไหม
ถูกไหม
ถูกใช่ไหม อันนี้เป็นปริศนาเหรอเนี่ย
ไอตัวกลางนะเป็นปริศนาน่ะ
ตัวแปร อันนี้คือตัวแปร แปรออกมาเป็นตัวนี้ใช่ไหม
แอดการ์กลับหัวนำแน่
กับหัวมันบ่
เพราะว่าตัวกลางมันเป็นปริศนา กลับหัวนำแน่อืมอยากบอกเด้อมื้อนี้มาสุเที่ยบ่ปากบ่เป็นอืมเรียกอยากบอก
เลขอยากบอก คือว่า
อืม
มันแม่นอยู่บ่ที่เอาแม่ปูไข่มานั่นน่ะ
โอ้เพิ่นสิเอาแม่ปูค่ะ
ฮะ อยู่นี่ก็เยอะแล้วเด้อปู่พญานาคก็มี เดี๋ยวสิมีแม่ปูไข่อีกสิบ่ได้เป็นนั่นบ่
เป็นหยัง
เป็นหยัง
<laughs>
เป็นหยังนะ
เออ มันสิหลายแล้วอยู่เนี่ย สิเลี้ยงเพิ่นไหวบ่ล่ะ ฮะ
ว่าแต่ให้เลขถูกเนาะข้าวปั้นเนาะ
สิเลี้ยงเพิ่นไหวบ่ ถามก่อนถ้าแม่ปูไข่มาน่ะ
ไหว
สิให้เพิ่นกินข้าวกับหยัง เพิ่นบ่กินคือเราเดะ
ก็ให้อืมเพื่อนกินอ่าของอีหยังก็ได้ที่เขากินกินมาแล้วก็เอาไปให้
เหรอ
แม่
อ่า
หน้าตานี่จริงจังมากเลยเด้ มาแล้วเพิ่นสิให้เพราะว่ามื้อนี้ปู่ว่าสิให้เขาปั้นออกปากเลยมื้อนี้เพิ่นว่า
เอฟซี ฟังเอาเด้อ
มาสุเทียบ่ได้เลขน้ำน้องเนาะค่ะเพิ่นคือเขียนกลับหัวเลยแอดกา
ส่วนมากเพิ่นสิเขียนเลขกลับหัวครับ
โอ้เพิ่นสิเขียนเลขกลับหัวให้มันเป็นปริศนาสิบ่จ้า
ครับ แม่นครับงวดก่อนอยู่ไสล่ะแอดไม่เอาไม่อยู่อยู่ข้างตู้เย็นแล้วเพิ่นเขียนให้
งวดก่อนก็ถูกบ่แอดกาเพิ่นให้ตัวใดงวดก่อน
อยู่อยู่ข้างตู้เย็น ห้าศูนย์สาม
ป๊าดสามตัว
ครับกับ
เจ๋งๆ
กับหนึ่งศูนย์สาม
มารอบที่แล้วนั่นบ่บอก
อยู่อยู่ข้างทางนี้บ่แม่นเก็บถิ่มแล้วบ่เนาะว่า
อืม ตอนนี้กำลังเบิ่งเลี้ยงน้องก็เป็นโอ้
สงสัยเก็บแล้ว
งวดที่แล้วให้ห้าศูนย์สามเลยครับ
หาสามตัวแหม
เลขบนหน้าผากไปเจิมหัว
โอ
เขาเขียนให้ด้านบนน่ะห้าศูนย์สามด้านล่างหนึ่งศูนย์สาม
้ อืมงวดที่แล้วนะครับเขียนแล้วเลขเลขบนหน้าผากออกยังลูก
ใช่ ออกหรือยังเลขบนหน้าผากมาหรือยัง
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
มันจะไปแล้ว
มันไปแล้ว
ไปใส่
มันมาตอนไหนอีพอคือบ่ได้เฮ็ดคลิป
มันไปจะโดนโลแล้ว
ไปใจโดนเลย
เลขหน้าผากอะนะ
เลขหน้าผากอะไปได้โดนแล้วว่าซั่น
เออบัดทีนี้
<laughs> เลขหน้าผาก
ไปแต่โดนๆเราบ่มีผู้ใดได้
ปกตินั่น เพิ่นสิบ่บอกผู้ใดแม่นบ่แอดกา
ไหนมี
แม่นครับผม
สิมีแต่แอดกาถามได้ผู้เดียวเนาะซุเที่ยรอบนี้สงสัยสิปู่สิให้ดัง
ครับ เพิ่นสิล่อเอาแม่ปู่ไข่มา แล้วปู่ไข่ก็สิกลับมาอยู่นำเพิ่น
โอ้ แม่ปู่ไข่นี่คือ
แม่นบ่
กุมารบ่จ้ะ
ผมก็บ่รู้คือกันเพิ่นว่าให้เฮ็ดแม่ปู่ไข่
ข้างมาละ
อืมเอาแอดกายกตัวเลขมาทั้งพี่แน่บาทนี่สัวสิได้นำน้องข้าวปั้นนี่บ่ธรรมดาเนาะอ้าวบาทนี่เจ๋ง
ก็สิได้
ฟันให้แล้วบัดนี้ <laughs> ฟัน
ๆฟันธงเลยติลูก
ไหนไหนไอ้เลข
ฟันธงเลยติ
เลขที่ข้าวปั้นเห็นอยู่
ฟันธงให้แล้ว
โอ้
ออกออกเป็น
ออกเลยบ่
ออกออกว่า
ออก
ไม่เอาเดี๋ยวสิฟันมือพ่อเด้เนี่ยนะ
ซั่นฟันธง สิ <laughs> ฟันถือคอได้ลูก
เลือดแตกเลยนี่
เอาโอ้เพิ่นให้แบบรุนแรงเลยบาทนี่เอาเป็นแนวทางน้องข้าวปั้นนะคะ
น้องข้าวปั้น
นานๆทีจะได้
แล้วแล้วเลขบนหน้าผากจะมาอีกหรือเปล่า
ยินจากปาก นั่น มาหันขากล่องแล้วพี่น้อง โอ้ยสิซื้อให้ไม่บ่น้อนี่น้อ
เลขเลขบนหน้าผากจะมาอีกไหมครับคุณน่ะ
อืม โอ้เอาชัดๆในแอปกาหันมาเบิ่งชัดๆได้บ่นะ
อ๋อ
วางไว้วางไว้เออได้คักๆเลยบาทนี้งวดนี้
เออไปที่เลย
หนึ่งหกห้าหนึ่งเก้าห้านะคะ น้องข้าวปั้นบอกแบบไม่ได้ตั้งตัวหลังล่ำถวายปูดำแล้วเนาะค่ะเนาะ
เอเอสกาก็บ่ทันได้ตั้งฮอดกล้อง
เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภมาเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องข้าวปั้น แนวทางมีความเสี่ยงให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อันนี้อันนี้คือเกม
แค่ก่อน